กินเยอะๆนะลูก
ครับพ่อ
จ้ะ ทำอะไรอยู่คะที่รัก
ก็ดูวิดีโอไปเรื่อยอะค่ะ
อืม
พี่ทำงานเหนื่อยไหม
อืม มันก็เหนื่อยแหละทำงานทั้งวัน
เดี๋ยวด้าไปเอาน้ำให้กินนะ
ด้า เป็นอะไรด้า ทำใจดีๆไว้แป๊บนึงเดี๋ยวพี่พาไปโรงพยาบาล ด้า ด้า โอเคไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยด้า ใจเย็นนะคุณหมอครับคุณหมอช่วยด้วยครับคุณหมอ
คะไม่ทราบว่าเป็นอะไรมาคะ
อยู่ๆเขาก็หมดสติเป็นลมอะครับไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อค่ะค่ะเดี๋ยวเชิญเข้าห้องตรวจก่อนค่ะ ขึ้นเตียงเลยค่ะเดี๋ยวช่วยหมอพยุงด้วยนะคะ
ได้ครับ เป็นยังไงไหวไหมเนี่ย ไหวไหม
เออญาติคนไข้ได้นำบัตรประชาชนมาแจ้งประวัติคนไข้หรือยังคะ
เฮ้ยผมลืมไว้ที่บ้านนะคุณหมอ งั้นเดี๋ยวผมกลับไปเอาอยู่บ้านแป๊บนึงนะครับ
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
ยังไงผมฝากแฟนผมด้วยนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวช่วยขยับหัวนิดนึงนะคะ
ไหนแล้วนี่ อ่ะนี่ไงเจอแล้ว
เออขอบัตรประชาชนคนไข้ด้วยค่ะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ขอบคุณค่ะ นาย ทะ เอออันนี้บัตรคุณหรือบัตรแฟนคะ
ใช่ครับบัตรแฟนผม ทำไมครับหมอ
เออก็ในบัตรประชาชนมันเป็นคำว่านายอะค่ะหมอก็เลยคิดว่าคุณหยิบบัตรผิดมาหรือเปล่าคะ
ผมขอดูหน่อยนะคุณหมอ
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
ตื่นแล้วเหรอคะ เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อ้าวแล้วแฟนหนูไปไหนคะ
อ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะเห็นเขาเอาบัตรมาให้แล้วเขาก็ไปเลยอะค่ะ เออเรียบร้อยแล้วนะคะถ้างั้นก็เดี๋ยวเชิญรับยาแล้วก็กลับบ้านได้นะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
อ๋อค่ะค่ะ อันนี้ยานะคะ ค่ะคนไข้สามารถกลับบ้านได้แล้วค่ะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะค่ะ
พี่เอ็ดอยู่ไหนเนี่ย พี่ทำอะไรเนี่ย ทำไมพี่ไม่รอฉันอยู่โรงพยาบาล แล้วพี่เก็บกระเป๋าทำไม
พี่อยู่ไม่ได้ พี่ไม่ชอบคนโกหก เธอเป็นผู้ชาย เธอหลอกพี่ทำไมว่าเธอเป็นผู้หญิง
พี่รู้ความจริงแล้วเหรอ
ใช่ แล้วเด็กคนนั้นนะ ลูกใคร เธอเป็นไงเธอ เธอไม่รู้ไม่ได้ เธอเอาเด็กที่ไหนมาหลอกพี่เนี่ย หึ
ฉันไม่ได้หลอกพี่จริงๆนะ ฉันถามหน่อยเถอะพี่ เราอยู่ด้วยกันมาสองสามปีอ่ะ มันไม่มีความหมายเลยเหรอ
ตะกี้ทำอะไรอยู่อ่ะ
ดูอะไรไปเรื่อย
อ๋อ
เป็นไง กระเป๋าเลยเนี่ย
ถอดเสื้อผ้า
อ้าว ไปไหนอ่ะ
ก็นี่แหละ ว่าจะมาปรึกษา เมียกูเป็นกระเทยว่ะมึง
ชิบหาย อยู่ด้วยกันมาสองสามปีไม่รู้เลยเหรอ
กูเพิ่งเจอคำนำหน้าว่านายในบัตรประชาชนน่ะ แม่งเอ้ย กูว่าแล้วทำไมพวกเอกสารน่ะไม่เคยให้กูได้ทำเลยปิดบังตลอด แท้เป็นแบบนี้เอง
ใจเย็นๆสองสามปีที่อยู่ด้วยกันมา มึงมีความสุขไหมมึงรักเขาไหม มึงอบอุ่นไหม อย่าตัดสินแค่บัตรประชาชนใบเดียวสิ ตัดทิ้งความรู้สึกดีๆของเขาอะสองสามปีเนี่ย แค่เนี้ยมันไม่ได้นะเว้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยตักกี้ มันคือความเชื่อใจ เขาหลอกกูเว้ย
กูรู้ว่าความเชื่อใจ มึงเคยถามเขาไหม ก่อนจะเจอมึงอะ เขาเจออะไรมาบ้าง กูว่ามึงกลับไปหาด้าเหอะ สงสารเขา
แต่เขาไม่ได้พูดความจริงกับกูนะเว้ย
ถ้าเขาบอกความจริงกับมึงอะ มึงจะอยู่กับเขาจนป่านนี้ไหม ความรู้สึก มันไม่เกี่ยวกับเพศ เพศไหนก็รักกันได้เว้ย
มึงพูดเข้าข้างตัวเองปะเนี่ย
ไม่เปล่า กูอะพูดรวมๆ กูเป็นกลาง เพศไหนก็รักกันได้เชื่อกู มึงใจเย็นลงอะแล้วมึงกลับไปคุยกับด้า กลับไปหาด้าซะ สงสารเขาสร้างอะไรด้วยกันมาตั้งเยอะ ไหนจะบ้านไหนจะรถ ทุกสิ่งทุกอย่าง แค่บัตรประชาชนใบเดียวอะอย่าทำแบบนี้เลย
อืม ขอบใจเว้ย
แม่ พ่อไปไหน พ่อไปทำงานต่างจังหวัดเหรอ แม่ร้องไห้ทำไม พ่อ
ทำไมต้องโกหกพี่ เล่าความจริงให้พี่ฟังหน่อยได้ไหม แล้วเนี่ย ตกลงเป็นลูกใคร
ลูกพี่ชายกับพี่สะใภ้เขาตาย ฉันก็เลยเลี้ยงไว้ตั้งแต่เด็ก
จะสีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต
อยู่กับน้านะลูก
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ต่อไปนี้ น้าจะเลี้ยงหนูเอง
ติสรเนนะสหปัญจศีลา
ครับ
ใครๆ ก็คิดว่าน้ำมนต์เป็นลูกของฉันจริงๆ ฉันกลัวพี่ทิ้งฉัน ถ้าเกิดพี่รู้เรื่องนี้ แล้ววันนี้ก็มาถึง พี่จะทิ้งฉันกับลูกจริงๆใช่ไหม ฉันจะยอมรับการตัดสินใจของพี่ พี่รับที่ฉันเป็นกระเทยไม่ได้ ไม่เป็นไร
พ่อเป็นไหมนะ แนน ไป
ไป มึงจะไปไหนก็ไป กูไม่ต้องการมึงแล้ว
ใช่สิ มึงได้ทุกอย่างจากกูหมดแล้วนี่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นเงินทอง เพราะนั้นเราเป็นคนทิ้งกูไป ไอ้แล้ว มึงมันแล้ว
ไม่ต้องพูดมาก ไปไหนก็ไป
พี่เบนเข้าบ้านเถอะค่ะ
พี่รับที่ฉันเป็นกระเทยไม่ได้ ไม่เป็นไร
พี่ขอโทษ เรากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะ พี่ขอโทษจริงๆ พี่อยู่กับด้า พี่มีความสุขดี อบอุ่น พี่อยู่กับน้ำมนต์พี่ก็มีความสุข เดี๋ยวพี่อะช่วยเลี้ยงน้ำมนต์ด้วย โอเคไหม เราจะสร้างอนาคตไปด้วยกัน พี่ไม่ได้อยากจากไปไหนหรอกนะ แต่แค่พี่อยากรู้อะว่าทำแบบนั้นทำไม แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรละ พี่เข้าใจ
พี่อย่าทิ้งฉันกับลูกไปไหนอีกนะ